ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับเกมที่อาร์เซนอลเล่นในบ้านมั่นใจอย่างยิ่งว่าวันนี้จะทำได้ดีกว่าผู้มาเยือนเยอรมันเพราะสถิติเหนือกว่าแต่เริ่มมาเป็นจังหวะนี้ครับดู 1-0 ที่ครึ่งหลังแล้ว 1-0 ที่การสกัดบอลออกมาไม่ขาดนะครับแล้ว แถว2ของชาวเก้เก็บได้จากคุชิดาเปิดไปบอลกระชอกมาดูจังหวะเข้าเบียดกันอย่างนี้แล้วเป็นชาวเก้ที่ได้บอลอาเฟไลโขกให้พอดีพอดีครับวันนี้อาเฟไลเล่นได้ดีจ่ายประตูแรกให้กับฮุนเตลาดูคู่กัน ทำให้ทัสเตอร์แฟร์มาเล่นหลงนะครับปล่อยให้ฮุนเตลามีช่องนี้ก็เสร็จเลยครับ พลิกมาตามน้ำแล้วดูจังหวะที่2จะเป็นโจนพาขึ้นมา โจนมาออกทางริมเส้นทางขวาที่เราพูดถึงฟาฟางคนเปิดแล้วดูครับดูเขาฮอสของอาเฟไลวันนี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง
ครับ
บอลเริ่มจากริมเส้นที่เราทักแต่ครึ่งแรกว่า ฮุมจีเฟนจะเน้นใช้ริมเส้นโดยเฉพาะฟาฟางแล้วก็เป็นที่มาของประตูที่2จริงๆ
อืม
จากโจนพาขึ้นมาตัวสำรองลงมาแทนฮุกเกอร์นะครับแล้วให้ออกมาดูแบ็คของอาร์เซนอลมาไม่ทันครับดูครับทางขวานู่นก็ไม่มีใครไล่เฟไลมาเลย
อืม
เป็นเลยที่ต้องบอกว่าจากที่ซิโบทำไว้ในต้นฤดูกาลที่ว่าฟังก์ชันง่ายๆพอมาเจออย่างนี้ปุ๊บต้องหาทางต่อยอดแล้ว ว่าจะเหนียวได้อย่างไร นะครับ
แล้วก็บอกเป็นความชาญฉลาดของเล่น ชาวเก้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ
นี่คือผลของทุกคู่นะครับของทั้งกลุ่ม A จนถึง D ที่เล่นกันในวันนี้ครับปอโต้ แม่ก็มีบางช่วงที่เกือบเสียท่าเคียฟเหมือนกัน
ครับ
สุดท้ายก็กลับมาชนะ 3-2 ครับดิโมเซเกรบแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมง 0-2 ครับอาร์เซนอลแพ้ชาลเก้ 0-2 มงเปริเยแพ้โอลิมเปียกอสครับ แล้วก็เซนิตชนะอันเดรชครับมาลาก้า แพ้ชนะมิลานครับก็ยังชนะ3เกมรวดครับสำหรับมาลาก้า
ครับ
แล้วก็ดอร์ทมุนด์ ชนะ เรอัลมาดริดได้
อืม
2-1
ครับ
ครับแล้วก็อาแจ็กซ์นี่ ชนะ
ชนะมากกว่านะชนะ
แมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
3-1
3-1ไม่ใช่สกอร์ในขึ้นผิดชนะเป็นอาแจ็คนะชนะ 3-1แมนซิตี้แพ้ สกอร์ขึ้นกลับข้างนิดนึงตัวเลขถูกแล้วแต่กลับข้าง
ให้คิดกันหน่อย
<laughs> ก็เป็นว่าที่จะอังกฤษวันนี้แพ้2ทีม เมื่อวานแพ้ทีมหนึ่ง ชนะทีมเดียว
ก็ไม่ใช่สัปดาห์ที่ดีของ
ที่จะอังกฤษครับ
ทีมอังกฤษ ครับแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่ของทีมจากเยอรมัน
ใช่ครับ
ส่วนทีมจากอิตาลีก็ถือว่าทรง
เยอรมันชนะหมดเลยเมื่อวานบาเยิร์นชนะวันนี้ก็ชาลเก้ทั้งดอร์ทมุนด์ชนะ
ๆใช่ ใช่
ส่วนสเปนวันนี้
เมื่อวานบาร์ซ่าชนะ
ครับ
วันนี้มาลาก้าชนะมาดริดแพ้
เมื่อวานบาร์ซ่ากับบาเลนเซียชนะ 3 แพ้1
ก็ถือว่ากำไร นะครับส่วนในกลุ่มนี้เนี่ยชาวเก้ก็ขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งของตารางนะครับมี7คะแนน
<laughs> ใช่ครับ
อาร์เซนอลแพ้ก็ยังอยู่ที่2ก็มี6คะแนนและขณะที่มงปิเลเยนั้นก็มี มี2คะแนน ก็ นะครับก็ ต้องบอกว่าก็ยังต้องวัดกันอีกสำหรับชาลเก้กับอาร์เซนอลน่าจะ2ทีมนี้แหละ
ใช่ครับวัดแค่ใครจะเป็นจ่าเป็นแชมป์กลุ่มนั่นเอง
ครับก็จะเล่นกันในนัดที่4เนี่ยวันที่6พฤศจิกายนครับ โดยที่อาร์เซนอลจะไปเยือนชาลเก้บ้าง
สลับเจ้าบ้านสลับกันว่าคือนัดนี้ถ้าเป็นทีมเยือนก็กลับไปในบ้านคู่เดิม ทุกคู่แต่ว่าสลับกันเป็นเจ้าไปเยือน
ครับผม เอาละครับนั่นก็คือเรื่องราวของแชมเปี้ยนส์ลีกครับ
ครับ
ใน แมตช์ที่3ของการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มครับแล้วเดี๋ยว ในอีกสักช่วงตี 4ใช่ไหม
ตี 4ตรงครับ
ตี 4ก็จะมีการสรุปสกอร์ของทุกคู่ที่แข่งกันในค่ำคืนนี้ พบกับ คุณขวัญข้าวแล้วก็คุณเอกพงศ์นะ
ครับ
ก็จะพาไปดูทุกประตูซึ่งรับรองว่าตื่นเต้นจนเรียกว่า ตาสว่างกัน ในช่วงเช้ามืดแบบนี้
คือ
เรื่องฟุตบอลใช่ไหม
ผม
ฟุตบอล
มาแต่เสียงอะแต่น้องขวัญข้าวมาทั้งตัว
โอเคเพราะว่าฟุตบอลนั้นยิงกันเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับก็ติดตามมาได้แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราแล้วก็รายการแชมเปี้ยนส์ลีกไนท์ได้ใหม่ในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ